รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
เพื่อนบ้านดีเขาว่าเหมือนกับถูกวันที่หนึ่งนะ
ค่ะ
จริง
แบ่งข้าวแบ่งของไปไหนก็เอาอะไรมาฝากแล้วเวลาทิ้งสเปซความเป็นส่วนตัวเขาก็ให้ให้โอกาสความเป็นส่วนตัวของแต่ละบ้านหลายหลัง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามาละลาบละล้วงมาป่วนเราขนาดนี้ทนไม่ไหวครับก็เลยถ่ายคลิปออกมาร้องขอความเป็นธรรมครับ นี่ฮะกล้องวงจรปิดครับบันทึกภาพชายสูงวัยนี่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 ใส่กางเกงขาสั้นถือก้อนหินขนาดใหญ่มาป้วนเปี้ยนหน้าบ้านหลังหนึ่งครับแล้วก็เอื้อมมือเข้ามาในรั้วหยิบฝาโอ่งแล้วเคาะก้อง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 เสียงดัง
อืม
บางวันชายในคลิปก็หยิบที่โกยขยะแล้วก็มาเคาะกล้องวงจรปิดกกกกกกกอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่ครั้งล่าสุดเนี่ยเอากระป๋องผูกเชือกแล้วปาลงพื้นเนี่ย
อืม
แล้วก็ลากไปลากมาซ้ำๆกันหลายครั้งกุ้งก้องกังก้องกังอ่ะ
อืม
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้านเหตุการณ์นี้เกิดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งครับแถวบางกรวยนนทบุรีฮะ คุณกันทิตาเพื่อนบ้าน บอกว่าที่บ้านมีแค่ผู้หญิงสามคนคือตัวเองพี่สาวแล้วก็แม่ซึ่งอายุมากละมีโรคประจำตัวด้วยชายคนดังกล่าวเริ่มมาก่อกวนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ทั้งด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายเดินมาเคาะฝาโอ่งขับรถมาผิวปากแซวเอาที่โกยขยะมาเคาะกล้องวงจรปิดแล้วก็ปากระป๋องลงพื้นทั้งๆที่ไม่เคยมีเรื่องหรือขัดแย้งกันมาก่อน
จนกระทั่งปีนี้ตั้งแต่ เขา ขี่มาใส่กล้องที่เป็นกล้องวงจรปิดที่บ้านอะที่สองครั้ง
ที่ผ่านมาเคยแจ้งตำรวจสภ. บางกรวยสี่ครั้ง รวมถึงร้องศูนย์ดำรงธรรมให้มาจัดการแต่ก็ไม่มีความคืบหน้า
แล้วก็ ขับรถมาผิวปาก
กระทั่ง สิบเก้า เมษายนพาแม่ออกไปร่วมงานทำบุญของหมู่บ้าน
ว่าด่าลอยๆออกมาจากตัวบ้านตอนที่เราอยู่นอกบ้าน
ก็ถูกชายคนนี้ตะโกนด่า เรียกแม่ว่าอีแก่เนี่ย
อา
ก็เป็นห่วงกลัวว่าแม่จะได้รับอันตรายเนื่องจากต้องอยู่กลางวันคนเดียวก็เลยอยากจะ
ไม่เคยค่ะก่อนก่อนหน้านั้นเขามีภรรยากับลูก
ขอความเห็นใจและขอความช่วยเหลือหน่อย อ่ะเชิญฟังครับ
ค่ะก็คุยดีกับภรรยา ต้นปีตั้งแต่มกราจนถึงเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมา
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยแปดครั้งเหตุการณ์
อืม ครับ
เช่นเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยแปดครั้งเนี่ยประกอบไปด้วย หนึ่ง
อืม
ให้ของลับ
อืม
สองพูดคำหยาบคาย
อืม อืม
สามโยนกระป๋อง
อืม
ที่เขาทำขึ้นมา
อืม
มีเชือกร้อยเป็นเป็นเป็นรอบ
อืม
โยนเข้าออกต่อการกระทำหนึ่งครั้งประมาณหกเที่ยวตลอดระยะเวลาแปดครั้งที่ผ่านมา
ทำให้เราตกใจ
ของ แม่จะตกใจเลยเพราะว่าเสียงกระป๋องมันดัง
อืม
นี่ฮะแล้วก็ไปถามเพื่อนบ้านอีกรายหนึ่งครับเขาบอกไม่ขอไม่ขอออกหน้าแล้วกันเอาแต่ข้อมูลมานะฮะบอกว่าสาเหตุที่ชายคนนี้ชอบมาก่อกวนเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะมาจากความเข้าใจผิดคิดว่าไปยุยงให้เมียกับลูกของเขาหนีออกจากบ้านไปหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเขาอยู่กับเมียและลูกรวมสามคนในบ้านแต่เวลาเขาทะเลาะกับเมียนะเขาจะทำร้ายเมีย ซึ่งทางเมียก็ไปสนิทกับเพื่อนบ้านที่ถูกกลั่นแกล้ง
อ๋อ
มีปัญหาอะไรก็จะไปปรึกษาหารือกันอะไรเงี้ย จนล่าสุดเนี่ยภรรยาของเขาที่ถูกทำร้ายเนี่ยคาดว่าคุณจะทนไม่ไหวอะ
ค่ะ
หอบลูกหนีไปฮะแม้รองเท้ายังไม่ใส่อะ
อืม
คือน่าจะรีบหอบลูกแล้วก็ขนข้าวของหนีไปเลยอะ
ค่ะ
แล้วไม่กลับมาอีกเลยไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วนะฮะ
อืม
นักข่าวก็เลยอ่ะเพื่อความเป็นธรรมเนาะ ไปถามผู้ชายคนดังกล่าวไปกดออดที่บ้านเกรงเกรง ไม่มีเสียงตอบรับฮะ
อืม
ไม่มีการตอบรับออกมาจากบ้านหลังนั้นแต่อย่างใดไม่รู้ไปไหน
ค่ะ
นะฮะยังไงก็ตามแต่เนี่ยอยากจะให้มีคนกลางเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยหน่อยเนาะ
อืม
บ้านหลังนั้นก็ผู้หญิงสามคนแล้วเนี่ยก็ผู้ชายคนเดียวนะเขาก็กลัวไง
ค่ะ คือมันต้องเคลียร์ใจกันมันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันแบบถ้าเคลียร์ใจกันลงตัวเนี่ยเรื่องมันอาจจะดีขึ้นก็ได้
อ่ะ อืม ใช่ใช่
แต่มันต้องมีตัวกลาง
หรือสาเหตุอาจจะไม่เกี่ยวกับลูกเมียที่เขาหนีหรือเปล่า
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ได้ฝากเจ้าหน้าที่มาไกล่เกลี่ยเจรจามีคนกลางมาพูดมาคุยกันหน่อยไหมจะได้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะ
ค่ะ ใช่ เอาใจช่วยนะคะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม